สวัสดีครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กันในช่อง Nami case game เช่นเคยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Free Fire เช่นเดิมนะฮะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว แดง2ดาวเลยเหรอเพื่อน โอเคไป เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับผม โอเคทุกคน ผมเผลอกดเล่นเป็นทีมนะฮะ โอ้ยตาย โอเคไม่เป็นไรนะครับผม สู่ท้องฟ้าอันไกลโพ้น โอเคทุกคนไป ตอนนี้ก็ ปิดไมค์แล้วนะฮะ เร็วๆเอา โอ้ย คือต้องใช้เพลงที่มันติดลิขสิทธิ์อีกแล้วเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวมันไม่ติดไม่ใช่เหรอ ถ้างั้นก็ลงเลยละกัน ลงละ กระโดดไปเลย เยโด บอดโคตรตึง บอดเป็นเป็ดน้อย ลงตรงนี้เลย โอ้โหลงสวยๆเลยจ้า นั่นมันชื่ออะไรนะ อ๋อไม่ได้เล่นนานจำไม่ได้ เปิดมาก็เจอปืน เลย อีหยังวะเนี่ย อ๋อ จำได้ละ เย้ของฟรี ตอนนี้ผมขอไป ฟาร์มของก่อนนะฮะ โอเคเพื่อนเราอยู่โน่น ไม่ต้องฟาร์มละ ของเต็มละ ชุดเกราะมีแล้ว ขโมยรถเพื่อน <laughs> เน็ต โอ้โหเน็ต99เอาดิเอาไงอ่ะ บักเก็ตแหมม โอ้ บักเก็ตแหมม
ช่วยด้วย
กูจะตายแล้วบักซิ่งจาง ซอยกูเนี่ย ผู้นี้นะครับเป็นทีมงานผมด้วยครับเนี่ย นอกเหนือนั่นคือ ส่วนเกินนะฮะ ไม่ใช่ทีมงานนะสามคนนี้ เฮ้ย รถมาจากไหน นี่เสียงรถ เว้ย แต่เชี่ยหยังนะ เออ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  ไปละ โอ้โอ้โอ้กดไม่โดน มันจะเล่น เออนานแล้ว ฝีมือมันก็ลดลง เฮ้ย สวย ล้มหมด ตีหมดตีหรือยังวะ บักชิงจางกูไปช่วยอันนี้ก่อนละกัน อ้าว บักชิงจางตายแล้ว โอ้ย เดี๋ยวกูมาแล้ว กูมาช่วยมึงแล้ว เฮ้ยเจอฮันแน่ เดี๋ยวไปชูปักซิงจาง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เรามีกับดักอยู่นี่ วางแม่งเลย วางตรงนี้แล้วก็ไปละ เฮ้ยเจอ ไปหาชุบชีวิตเพื่อนกัน อ้าว เชี่ย ไปเลยจ้า เออ กูรู้แล้ว เฮ้ยเชี่ย เฮ้ย เออ ไม่น่ามาเลย ไปละ ไปละ เฮลมี่พ่อ เออเฮลมี่แม่มึงสิ โอ้บัก เออสวยสวยสวย อ้าว โอเคครับทุกคน หมาป่าเดียวดายนะฮะ ไปเลย เปิดมาก็ดีเสิร์ตครับผม จากวันนี้ระเบิดแสง เต็มตัวนะลูก ไป โดนไหม โดน สวยอะ อู้กูจะโดนสอยหัว ปักชิงจางแดงๆอ่ะ เอาดิ อื้ออื้ออื้อ เฮ้ยลืม พันยาแป๊บ มึงอย่าเพิ่งบุกมานะ เอาชิงจางกู ว้าว ว้าว สับปืนสับปืนสับปืน ว้าวเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เออ ยืนแอคอีก <laughs> ยืนแอคอีก <laughs> มันเก่งมากอะ ไอ้ไฟเอ้ย เฮ้ยเฮีย ใช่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  ไม่อยากเพิ่งบุกมันอ้าว ไอ้สัตว์โปปะวะ เออ ชัดเลย โปไอ้สัตว์ ชัดเลยเพื่อนโป เอ้ยโอ้บักหัวโล้นเลย <laughs> ไอ้หัวโล้น เร็วเร็ว เย่ปืนถนัดมาแล้ว ใจเย็นไอ้หนู โดน เออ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 มันโดนกู โอ้ยอีอะ เฮ้ยเฮ้ยสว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 ยจังหวะนี้ จังหวะนี้ใช้โปรเลยครับผมจังหวะนี้ใช้โปรแล้ว ระเบิดแสง เอาหลบหาไปงะสวย เยี่ยมมาก เยโดพี่ชิงจางว่ะ ขอโทษที่กูไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> easy โอ้โห easy เอาดิ เอาดิ easy อ่ะ แล้วประเด็นคือเน็ตกูแม่ง300 400อยู่นั่นแหละ ฆ่าไม่ได้สักคิวเลยเนี่ย เดี๋ยวเอาปืนแมลงวันยัดหัว เฮ้ย เออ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  เชี่ย เออ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยมันบุกแล้วมันบุกแล้ว เอาเชี่ย ชิบหายแล้วกูโดนลุม เฮ้ย เออ บักเควย ไม่ไหวละ กูไม่ไหวละ ไม่ไหวแล้วทุกคน เยี่ยม เลือกปืนได้สวย เอา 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 ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เออ เว้ย เออ กูโดนเชี่ยอะไรเนี่ย สวย เอายัดหัวเลยเพื่อน ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ <laughs> ทำไมกูหัวเราะอย่างงี้วะ กูมาร์คเป้าหมายทำไมวะ เออ เน็ต 999 999 999 อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อย่านะ มึงอย่านะ มึงอย่านะ โอ้ ไอวอ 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 โอ้ ไม่ทันว่ะ เยี่ยม กูลุมมาแล้ว กูได้ลุมมาแล้ว สวย โอ้ กูยังฆ่าไม่ได้สักคิวเลย เยโด ใครก็ได้กูขอดีเซิร์ต เฮ้ย เย่ ดีเซิร์ตหมดแล้วจ้า ฮั่นแน่ ฮั่นแน่ จะยัดหัวกูใช่ไหมล่ะ กูรู้ทันนะ กูรู้ทันนะ โอ้ยเหี้ย แตกสวย ฆ่าได้สักคิวสักที เอ๊ นำแล้วโว้ย รอบตัดสินแล้วโว้ย วางไอวอลดักหน้า จะหมัดจะมวยจะก็เข้ามา <laughs> ชนะแล้วครับ โอเคครับผม ก็สมควรจะแก่เวลาเลยครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม เจอกัน EP หน้านะชิงจาง ไปละ